สวัสดีค่ะสำหรับวิดีโอแนะนำการทำเทมเพลตวิทยานิพนธ์ใน EP นี้นะคะบรรณารักษ์เฟยจะมาสรุปสิ่งที่เปลี่ยนแปลงในเทมเพลตวิทยานิพนธ์นะคะในปี 2564 และ 2565 จะมีรายละเอียดอัปเดตอย่างไรนะคะ สามารถติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ในส่วนแรกนะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าอัปเดตนะคะ ก็คือการลดความซ้ำของหน้าปกในค่ะ โดยวิทยานิพนธ์ภาษาไทยนะคะ จะต้องตัดหน้าปกในภาษาไทยออก แต่ยังคงมีหน้าปกในภาษาอังกฤษค่ะ ส่วนวิทยานิพนธ์ภาษาอังกฤษนะคะ ก็ให้ตัดหน้าปกในภาษาอังกฤษออก โดยให้ตามด้วยหน้าอนุมัติเลยค่ะ ส่วนวิทยานิพนธ์ภาษาต่างประเทศอื่นๆนะคะ อันนี้ให้ตัดหน้าปกในภาษานั้นๆออก แล้วตามด้วยหน้าปกในภาษาอังกฤษ จากนั้นก็ตามด้วยหน้าอนุมัตินั่นเองค่ะ และในส่วนที่2นะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงนั้นก็คือการตัดคำนำหน้านามออกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสิทธิเท่าเทียมทางเพศนะคะ โดยตัดคำนำหน้านามออกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนาย นาง หรือว่านางสาว สามารถใส่ชื่อสกุลผู้วิจัยหรือว่านักศึกษาได้เลยนะคะ โดยสามารถใส่ชื่อสกุลของผู้วิจัยหรือว่านักศึกษาได้เลยค่ะ รวมไปถึงกรรมการนะคะที่ไม่มีตำแหน่งทางวิชาการ แล้วก็ตำแหน่งทางราชการ ก็สามารถตัดคำนำหน้านามออก แล้วก็ใส่ชื่อสกุลของกรรมการได้เลยค่ะ แต่หากกรรมการนะคะ หรือว่าอาจารย์ที่ปรึกษา มีตำแหน่งทางวิชาการ ก็ยังคงให้ใส่ตำแหน่งทางวิชาการเช่นเดิมค่ะ ส่วนในกรณีนะคะที่ผู้ทำวิจัยหรือผู้ทำวิทยานิพนธ์นะคะ มีตำแหน่งทางราชการที่แสดงออกถึงความเป็นเพศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้อยตรีหญิงหรือว่าร้อยโทหญิงนะคะ อันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับผู้วิจัยเลยนะคะ ว่าจะใส่หรือไม่ใส่ตำแหน่งก็ได้ค่ะ และในส่วนที่3นะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือการตัดหน้าประวัติผู้วิจัยออกค่ะ ในส่วนนี้อาจจะไม่ได้เรียกว่าตัดออกนะคะ แต่ว่าเป็นตัวเลือกว่าจะให้ใส่หรือไม่ใส่หน้าประวัติผู้วิจัยก็ได้ค่ะ แต่หากมีการใส่หน้าประวัติผู้วิจัยนะคะ ก็แนะนำให้ใส่เป็นตัวชื่อนามสกุลนะคะ วุฒิการศึกษา แล้วก็ผลงานทางวิชาการค่ะ ในส่วนของช่องทางติดต่อนะคะ ก็จะแนะนำเป็นช่องทางที่เป็นทางการหน่อยอย่างเช่นอีเมลนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่มาอ่านวิทยานิพนธ์นะคะ แล้วมีความสนใจหรือว่าอยากจะติดต่อสอบถามเพิ่มเติม ก็จะได้ติดต่อทางช่องทางอีเมลกับทางผู้วิจัยนั่นเองค่ะ และในส่วนสุดท้ายนะคะ ที่มีการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือการตัดคำว่าลิขสิทธิ์ออกจากหน้าปกค่ะ จากข้อบังคับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ว่าด้วยการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาในฉบับที่3นะคะ ซึ่งเห็นว่าลิขสิทธิ์วิทยานิพนธ์นะคะ เป็นลิขสิทธิ์ร่วมกันระหว่างนักศึกษากับมหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งจะมีผลบังคับใช้นะคะสำหรับนักศึกษาที่ขึ้นทะเบียนบัณฑิตตั้งแต่ปี 61 เป็นต้นมาค่ะ โดยเทมเพลตวิทยานิพนธ์ที่หอสมุดมีไว้ให้บริการนะคะ ก็จะเป็นเทมเพลตที่มีการอัปเดตการเปลี่ยนแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะ นักศึกษาสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ห้องสมุดสำหรับวิดีโอสรุปสิ่งที่เปลี่ยนแปลงในเทมเพลตวิทยานิพนธ์ในปี 2564 ถึง 2565 ก็จะมีเนื้อหาประมาณนี้ค่ะ หากท่านใดมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถสอบถามพวกเรามาได้ที่เพจ Facebook Thammasat University Library หรือว่าจะเป็น Line @TULibrary ก็ได้นะคะ ใน EP หน้าบรรณารักษ์เฟยจะมาแนะนำการทำเทมเพลตวิทยานิพนธ์ในหัวข้อใด สามารถติดตามรับชมต่อกันได้เลยนะคะสำหรับ EP นี้สวัสดีค่ะ